คนนี้ผมเอง และก็นี่น้องโทน มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศ เฮาพาน้องโทนมาซิมอาหารที่งานอาโหลยอีหลีเนาะทุกคนเนาะ ฮ้านแรกของน้องโทนเลือกก็เป็นฮ้านเยลลี่ โอ้โห ยัดเข้าปากแล้วทุกคน โอ้โห หวาบ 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 โอ้โห แซ่บเพิ่นว่า ต่อฮ้านที่ 2 กันเลยเนาะทุกคน ฮ้านที่ 2 จะเป็นฮ้านปังเวอร์เด้อทุกคนเด้อ โอ้โห หน้าตาอร่อยมากๆ ทุกคน แล้วก็มาต่อที่ฮ้านสุดท้ายกันเลยทุกคน อันนั้นขาดบ่ได้ก็คือฮ้านทุเรียนหมอนทองนี่ โอ้ น้องโทนจับมาแล้วกล่องหนึ่ง โอ้โห แต่ว่าเห็นผู้สาว โอ้ ผู้สาวก็สู้ทุเรียนได้เนาะ ตอนนี้น้องโทนอยากทุเรียน มา อ้ายมาซิมก่อนเลยนี่ทุกคน อร่อย อย่าลืมมาหลายๆ เด้อทุกคนเด้อ นี่ซิมเบิ่งก่อน นี่ โอ้โห คือแซ่บแท้หว่า เบิ่งก่อน เบิ่งก่อน ปิ้นกล้องมาแม่ มันจะกิน ยกโป้ให้เลย โอ้โห แซ่บทุกคน ตอนนี้ก็ฮอดคิวน้องโทนซิมแล้วเนาะทุกคน เดี๋ยวเฮาสิป้อนน้องโทน ส่วนเอื้อยมีนาเพิ่นก็กินแซ่บงับงับงับก่อนแล้ว ป้อนอีกคำหนึ่ง เพิ่นว่าแซ่บอีหลี น้องโทนก็แซ่บ อ้ายซิมแม่อ้าย โอ้ น้องโทนคือแซ่บแท้หว่า โอ้ อย่าลืมมาตำกันหลายๆ เด้อทุกคนเด้อ